สวัสดีค่ะ เบลช่องกินกับเบลนะคะ วันนี้เบลจะทำเมนูไข่ลูกเขยค่ะ แต่ไข่ลูกเขยของเบลในวันนี้นะคะ เบลจะเอาไข่ไปทอดเป็นไข่ดาวแทนนะคะ ถ้าพูดถึงรสชาติระหว่างไข่ดาวลูกเขยที่เบลจะทำกับไข่ทั้งใบแล้วเอาไปทอด เบลว่ารสชาติไม่ต่างกันนะคะ แต่ความพิเศษของไข่ดาวที่เป็นลูกเขยที่เบลจะทำวันนี้ เนื้อสัมผัสที่ได้เราจะได้ความกรอบของไข่ และตรงกลางของไข่แดงก็ยังเป็นยางมะตูมอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมที่เราจะทำไข่ลูกเขยในวันนี้กันนะคะ ไข่เป็ดค่ะ วันนี้เบลเลือกใช้ไข่เป็ดนะคะ เพราะเบลคิดว่าไข่เป็ดเวลาเอามาทำอาหารจะให้สีสันของอาหารที่น่าทาน เนื้อสัมผัสที่ได้เบลว่าอร่อยกว่าไข่ไก่ เวลาทอดก็ไม่แตกต่างกันนะคะ แต่ว่าไข่เป็ดยังคงสภาพของไข่ที่เป็นยางมะตูมได้ดีกว่าไข่ไก่อะค่ะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ มะขามเปียก น้ำปลา พริกแห้ง ผักชี ผักชีตัวนี้เบลเอามาโรยหน้าตอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หอมแดงค่ะ อันนี้หอมแดงทอดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ เบลใส่น้ำมันลงไปในกระทะเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทอดไข่ดาวกันก่อนนะคะ เบลทอดไข่วันนี้ประมาณห้าฟองนะคะ เนื้อของไข่แดงที่เบลจะทำของวันนี้ก็คือเบลจะให้ไข่ตรงกลางยังเป็นยางมะตูมอยู่นะคะ แล้วให้ส่วนของไข่ขาวด้านนอกกรอบนะคะ แต่ถ้าใครชอบสุกๆก็ทำได้เลยนะคะ เทคนิคการทอดไข่ดาวให้กรอบของเบลนะคะ เบลจะเลือกใช้กระทะเหล็กนะคะ ที่มีก้นทรงลึกแบบนี้นะคะ น้ำมันปานกลางนะคะ ไม่ถึงกับเยอะมาก ทอดไปเรื่อยๆใช้ไฟกลางนะคะ เพื่อให้ไข่ขาวด้านนอกกรอบและให้ไข่แดงตรงกลางเป็นยางมะตูมนะคะเห็นสีของไข่แดงไหมคะ สีไข่แดงเป็นสียางมะตูมเลยไหม น่าทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเบลจะทอดแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนครบห้าฟองนะคะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำราดของไข่ลูกเขยกันนะคะ เดี๋ยวเบลเปิดไฟก่อนนะคะ ในกระทะตอนนี้ของเบลนะคะ เบลมีน้ำมันอยู่นะคะ แต่เป็นน้ำมันที่เหลือจากการทอดไข่เมื่อกี้นะคะ เบลใช้น้ำมัน ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวใส่ น้ำตาลมะพร้าวตามลงไปเลยนะคะ น้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำปลาค่ะ ใส่ตามลงไปให้หมดกันได้เลยนะคะ แล้วก็เคี่ยวเรื่อยๆเลยนะคะ ให้เข้ากันดีค่ะ น้ำราดของลูกเขยของเราอะนะคะ จะออกรสชาติหวานนำ เปรี้ยวตาม แล้วก็เค็มตามนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆจนน้ำตาลละลายดีนะคะ ขั้นตอนนี้ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะคะ เมื่อนั้นน้ำตาลที่เราเคี่ยว ส่วนผสมที่เราเคี่ยวไปจะเกิดไหม้ขึ้นได้นะคะ ขั้นตอนนี้ต้องใจเย็นๆหน่อยนะคะ ตอนนี้ละลายหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเบลจะขอลองชิม ก่อนนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง ระวังร้อนด้วยนะคะ หวานนำเปรี้ยวตามกำลังดีเลยค่ะ รสชาติไม่โดดเกินไป ถ้าเด็กๆกินเด็กๆน่าจะชอบนะคะกับสูตรนี้ เดี๋ยวเบลจะทำการปิดไฟก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยว จะเอาไปราดไข่ลูกเขยกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันตอนเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ไข่แดงของเบลที่เบลทอดอยู่ในจานเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเบลจะตักน้ำ ราดลงไปบนไข่นะคะ สังเกตว่าสีของน้ำราดนี่นะคะ จะออกสีคาราเมลสีสันสวยมากเลยนะคะ สูตรนี้ที่เบลให้เบลบอกชัดเจนนะคะ แล้วรสชาติที่เบลทำออกมา เบลชิมแล้วเบลเบลว่าอร่อยมากๆเลย แล้วเบลก็ชอบด้วย หอมแดงนะคะ โรยไปได้เลยค่ะ ใส่เยอะใส่น้อยแล้วแต่ความชอบนะคะ พริกค่ะ พริกต้องกินคู่กับไข่ลูกเขยนะคะ เพราะว่าจะช่วยตัดกันได้ดีเรื่องรสชาตินะคะ เพราะพริกจะให้ความเผ็ดยิ่งมากินกับน้ำราดที่เป็นเปรี้ยวหวานแล้วจะลงตัวกันนะคะสำหรับเบล เบลชอบใส่เยอะได้เลยนะคะ ตามความชอบเลยค่ะ ผักชีนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ไข่ดาวลูกเขยของเบลก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาน่ารับประทานไหมเอ่ย เดี๋ยวเบลจะขอลองชิมรสชาติของไข่ดาวกับน้ำราดก่อนนะคะ ว่าเข้ากันไหม อย่าลืมเวลากินอย่าลืมใส่หัวหอมซอยเข้าไปด้วยนะคะอืมอร่อยเลยค่ะ รสชาติดีมาก เด็กๆน่าจะชอบนะคะที่บ้าน อย่าลืมลองไปทำตามกันนะคะ สูตรนี้ดีแล้วก็ลงตัวมากๆด้วย เบลก็ฝากช่องกินกับเบลด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเบล เพื่อที่เบลจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ